สวัสดีครับเพื่อนๆ PTomAllstar วันนี้เราก็จะมาเก็บท่านบิวให้กับเพื่อน PTomAllstar กันนะครับผมตอนนี้ก็พยายามจะเก็บให้ได้กันทุกคนนะครับ คลิปนี้พี่จะแปะลิงก์เซิร์ฟวีของพี่ไว้ให้นะครับผมสำหรับเพื่อนแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนนะครับก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับจะลองดูนะครับว่าเราจะสามารถเข้ามาจอยด้วยกันได้ไหมนะครับผมถ้าสามารถเข้ามาจอยด้วยกันได้นะครับพี่ก็จะได้เก็บให้หมดทุกคนเลยนะครับผมที่คอมเมนต์พี่ไว้ว่าอยากได้ท่านบิวนะครับผมเพราะตอนนี้รหัสของพี่เพื่อนก็เต็มแล้วนะครับผมก็จะหาวิธีการให้เพื่อนที่ยังไม่ได้ add เพื่อนไว้นะครับผม ก็จะได้มีโอกาสได้มาเก็บท่านบิวด้วยกันนะครับผม เพื่อนๆที่จะเข้ามาเก็บด้วยกันนะครับศึกษาคลิป PTomAllstar สักนิดนึงนะครับผมเราจะได้มีแนวทางในการเข้ามาเล่นเหมือนกันนะครับผมจะได้เก็บกันแบบเร็วๆเลยนะครับผมถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับพี่จะได้ปรับ speed คูณ2เป็นบางช่วงนะครับเราจะได้จบกันแบบเร็วๆนะครับผม เริ่มต้นเข้ามาเราจะปิดการข้ามเลยนะครับผมแล้วกดข้ามไปทั้งหมด3 wave นะครับเราต้องการเงินใน3 wave นี้สำหรับลง unit ต้นเกมนะครับผม แล้วก็ลงตัวปั๊มเงินเพื่อจะปั๊มเงินไปใช้กันในตอนท้ายๆเกมนะครับผม พี่เคยเข้ามาเล่นโดยที่ไม่มีหนวดดำนะครับผมสามารถยันได้แค่15 wave นะครับผม wave สุดท้ายนี่ไม่มีหนวดดำนี่ลำบากมากนะครับผม ก็ไม่เคยผ่านเลยนะครับถ้าไม่มีหนวดดำนะครับผม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จะต้องการวางหนวดดำนะครับผมไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องวาง wave ไหนนะครับผม เราสามารถจะไปวาง wave ท้ายๆก็ได้นะครับผมโดยแนะนำให้ปั๊มเงินเป็นหลักนะครับผมเงินเหลือที่ไม่สามารถปั๊มได้ทั้ง Speed Walker และบูมาระดับ 4,000 เราค่อยไปลงหนวดดำ1ตัวนะครับผม ซึ่งเงินที่เหลือจากการปั๊มเงินระดับ 4,000 นี้จะเริ่มมีตั้งแต่ประมาณ wave ที่ 8 wave ที่ 9 นะครับช่วงนั้นเราก็ใช้เงินที่เหลือจากการปั๊มเงินแล้วนะครับไปลงหนวดดำได้นะครับผม เราจะทำแบบนี้จนถึง wave ที่ 12 นะครับผม หลังจากเงินใน wave ที่ 13 เด้งขึ้นมาแล้วนะครับเราค่อยมาสำรวจหนวดดำกันนะครับวางให้ครบทั้ง 11 จุดนะครับผมถ้าเสริมได้มากกว่านี้นะครับก็เสริมไปเลยนะครับผมแต่ 11 จุดสำคัญมากๆนะครับจะต้องมีนะครับผม โดยที่หน้าทางออกจะต้องมี 2 ตัวนะครับมีระยะห่างกันเท่ากับ 1 ช่วงโจมตีของหนวดดำนะครับผม โดยที่ทั้ง 2 ตัวนั้นจะปรับเป็น last นะครับผม ก็ศึกษาคลิป PTomAllstar ที่ผ่านมาเลยนะครับผมก็จะบอกวิธีการเข้ามาเล่นด้วยกันอยู่นะครับผมว่าต้องเล่นแบบไหนนะครับผม คนที่จะเล่นกรนะครับแนะนำว่าใน wave ที่ 13 จะต้องเริ่มมีกรตันแล้วนะครับผม และสำหรับคนที่มีกรแล้วก็มีโรเจอร์นะครับโรเจอร์นี่เราจะต้องรับผิดชอบให้ถึงขั้นที่ 7 ภายใน wave ที่ 12 นะครับผมและปล่อยไว้อย่างนั้นเลยนะครับผม ใน wave ที่ 15 เงินที่เด้งขึ้นมาและเงินที่ขายบูม่านะครับเน้นไปสร้างกรให้ตันก่อนนะครับผมเพื่อกำจัด monster ให้หมดก่อนนะครับให้เหลือแต่บอสนะครับผม และการกำจัดบอสถ้าเรากำจัดได้2ตัวเราก็จะผ่านได้ท่านบิวไปแล้วนะครับผมจะเหลืออีกตัวหนึ่งเดินเข้าบ้านก็ไม่เป็นไรนะครับผม คนที่นำเอเลนและซีกมานะครับผมปล่อยใน wave ที่ 15 wave เดียวพอนะครับพอเริ่ม wave ที่ 15 ก็ปล่อยได้เลยนะครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆศึกษาคลิปพี่ทอม Allstar ก่อนเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับเราจะได้เล่นกันแบบสบายๆนะครับผมแต่ทุกครั้งที่เข้ามาพี่ก็จะบอกนะครับขั้นตอนการเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม เผื่อเพื่อนของเราบางคนยังไม่เข้าใจนะครับผมแล้วก็จะมีเพื่อนใหม่ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันก็จะเข้ามาเล่นด้วยกันกับเรานะครับผมก็อาจจะยังไม่ได้ศึกษาคลิปพี่ทอม Allstar มานะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะบอกคร่าวๆนะครับ เป็นแนวทางเดียวกันไว้นะครับผม แต่ถ้าทุกคนได้ศึกษาคลิปมานะครับผมก็การันตีได้ว่าผ่านแบบสบายๆแน่นอนนะครับผม วันนี้เท่าที่พี่มาสำรวจดูนะครับเราวางหนวดดำกันได้ดีมากๆนะครับผม เกือบจะสมบูรณ์เลยนะครับผมถ้าหนวดดำวางได้ดีแบบนี้นะครับก็จะเหลือแค่จุด damage จุดเดียวนะครับผม แต่ยังไงก็น่าจะผ่านแบบสบายๆนะครับผมถ้าศัตรูเราติดสถานะ slow ทุกตัวนะครับเราก็จะมีเวลาในการทำ damage นะครับผม เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ท่านบิวนะครับทั้งที่เป็นเพื่อนแล้วและยังไม่ได้เป็นเพื่อนนะครับตามลิงก์เซิร์ฟวีที่พี่จะให้ไว้นี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาเล่นกันเป็นประจำได้เลยนะครับจะชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ทอม Allstar ด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเล่นเกม Allstar Tower Defense อย่างสนุกสนานนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในเกมนะครับวันนี้พี่ทอม Allstar ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ